สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ว่าจะมาเล่นสปิวครับ ใต้สะพานเทพสุดาครับ กำลังสูบเรือกัน
เรื่องงมหอย
แผนซองก็คืองมหอยมาสั่นเชียนนามา <laughs> เล่นสปิวต่อหมอนะครับ ลองเบิ่งอยากมาได้ปีกไก่เสียโตบ่พามาจ้าเถื่อ จนน้ำแห้ง ปีนี้น้ำบ่ขึ้นนะครับ เบิ่งสภาพไม้ครับ น้ำมาท่วมต่อหมอเลยปีนี้ มันนั่งสองคนได้อยู่เฮ้ย
ได้
มื่อนี้มากับเซียนนะครับผม
สองคนพอดี
จะไปต่อหม้อที่สองนะครับ ผมเซียนนะ ลงสปิวต่อหม้อครับ เจ้าที่โต๊ะใช้
อย่ามาเด้อล่มเว้ย
ไอ้แล้วครับ
ไปล่มๆเลยนี่
ลงตัวหม้อเพิ่นว่า บ่ลงน้ำเพิ่นดอก ตีบ่เทิงให้ใส่กางเกงขาสั้นลงตีซะบ่ บอกว่า สวายหลักของเสียบตัวครับเมื่อกี้นี่ครับ ตั้งไว้ไหมตั้งไว้ไหม ออกแล้วออกแล้ว มาแล้วครับ ลอยเข้ามานำ ที่แรกว่าจะลงเลนสปิวครับ เรือเชียนหนะหน่อยพวด
โอ้สบายดิ
เห็นปะ เออสิ
โอ้สบายหน่อยแม่งเออ
ปอกปอก
มาโทษหลากลัน เฮ้ยนี่ไหม
โอ้
สไลด์เข้าเนี่ย
ไอ้ปรากฏ
โอ้ลากลั่นเลยนะที่ลงแข็งแต่
เอาคันนี้คือย้อนน้ำบัด หมเกี่ยวนะคันนี่ เล่นนาดินครับ เล่นสวายห่อนแมลงเลย
One, two, three, come on!
ลอกลั่นลอกลั่นบานี่
หลอกลั่นแล้ว ใส่ลงใส่ฟังไง
อาหารกล่องเฮาเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ต่อมอต่อมอมาแล้ว
ยังวะ แง่ไว้ปะนิดเนาะ
อืม
ปะนินปะนิน
โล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 
ปะนิน
ใส่โลใส่โล อ้าว ใส่โลใส่โล
ตีตีติดปูนสองหลังน่ะได้สองตัว ตีบาดเอื้อนบ่ติดตักเถื่อ นี่ <laughs> ดังละ นั่นนั่น นั่น
ติดแล้วติดแล้ว
หางมันหางมัน
ก็ไปจิ้มลงเลย ปลาเขาปลาน้อยเขา
ปลาน้อยเห็นหมดเลย จัด <laughs> ก็ลูกมัน ลูกมันครับลูกมัน ตีลงเมื่อกี้ครับ ยุ่มเลย โอ้บริเทมถ่ายเอาขี้เกียจออก
เงี้ยโฟมสองหางที่ตัวแล้ว
เออ ฮะฮะฮะ
โอ้
บอกกันบ่
มันได้ยินไปทางนั้น
ฮะ นิดหน่อย เดือนวะ ต้องเสียบลงมากินสักเทื่อ เสียบเม็ดไผ่บ่คือเม็ดเพิ่ง เม็ดเพิ่ง นี่ครับปลานินปลานินน้อย แต่ว่าขี่กระเดือนว่าเห็นเด้ กระเดือนเฮียปะ ครับไอ้เฮาเนี่ยจังจังหยอดลงหัน เอาบอกเลย ว้า เด็ดเลย เป็นของเข้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยว มองมันกิน ปลาทูครับ
เสิร์ฟมาเลยเสิร์ฟมาหน้าเบ็ดเลยนี่
ปลาบุกล้วน มาอีกแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
ความบาง
ยังไง นี่ โม่หล่อนมาเลยติ รวด อ๋อ สองคันเลยนะ อ๋อ ย้อนลงสองคันพร้อมกันครับ
เอา
โอ้โหเรียงกันโอ้
เลือกเอาเอา
รวด
เอาเต้นเต้นเสียเพลงเลย
โอ้ครับสองคันครับ สบายไหมเนาะ ตามเลยเนาะ
เอาเลย
เดี๋ยวคันได้
อันนี้ละ แม่ก็ปล่อยไปก่อน ย้อนจับก่อน
เออ สองคันพร้อมกันครับพี่น้อง
หาหอยว่ะ หาปลาค่อยใหญ่
อ่า โต๊ะกันเปียกสองคัน ไหลเปียง สองคันพร้อมกันเลย โอ้เงิน เพราะ โอ้ยเหงื่อยังคือทนแท้ <laughs> ยังกันติดแก่นอยู่ไหม ปรากฏครับ มาจังใดเนาะนี่เนาะ กดใส่งามๆครับ ตอนนี้ก็ทุ่ม ทุ่มเศษๆนะครับปลาเงียบครับช่วงนี้ ปลายังเงียบอยู่ครับ ปลานี้ก็บ่ค่อยกินละ ไว้ปอกมาแล้วครับ ไว้ปอกตัวที่สองครับ
ถือปรากฏอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สอง อ๋อเงียงเสียบเจ้าของ สะโพมตัวเอี่ยว กดใส่งามครับ ครับผมตอนนี้ก็เวลาหาทุ่มครึ่งเนาะครับ ลมแห้งแล้วครับ กลางคืนบ่มีปลากินเลย ได้ปลากดสองตัวครับ เริ่มทยอยเก็บครับผม เบิ่งผลงานกันครับ ปลาสวายสองตัวครับ แช่เย็นไปเลยนะครับ ว้า กดหน่อยตัวนี้ไหม บ่ได้ ปิ้งไปหลายมืออยู่ครับ อันนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่อ่า แก้มือใหม่อาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์นี้พอส่ำนี้ครับขอบคุณที่ รับชมนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม